ไลล่าหนุกหนานหนุกหนานไลล่า เย้
โลกมีความสำราญทั้งระทมอุราโลกที่เราหวังมาฟังชีวาจีรังรวมพลังและแรงใจสร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเพื่ออาริกัน ที่ กันช่วยกันด้วยใจ โรทาเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน
การจัดไลล่าของภาคสามสามสามศูนย์ในปีนี้นี่เป็นเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามีคนลงทะเบียนถึง สองร้อยเก้าสิบหก คนก็เกือบ สามร้อย คน เพราะว่าถ้า สามร้อย คนแล้ว สามร้อย เนี่ยเราไม่มีที่พักให้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องจำกัดอยู่เพียงเท่านี้ ทีมงานมีการเตรียมตัวมีการวางแผนเป็นอย่างดี ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยอย่างเรื่องของการรับเด็กที่เดินทางมาทางสถานีรถไฟ ปรากฏว่าเด็กเขารีบลงจากรถไฟมา แล้วมาเจอเพื่อนมารวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลืมเอากระเป๋าลงจากรถไฟ เชื่อไหมครับว่าสโมสรโรตารี่ ซึ่งไปรับแล้วมีการเตรียมการเป็นอย่างดีเนี่ยสามารถให้นายสถานีรถไฟเนี่ยสั่งให้รถไฟหยุดเพื่อเอากระเป๋าลงให้เด็กก่อนนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ ความยิ่งใหญ่ของพวกเราทีเดียวครับ ในการที่จะสร้างพลังให้เกิดขึ้นกับหนุ่มสาวเยาวชนต่างๆ ให้เขาเป็นเยาวชนที่ดี แล้วก็รู้จักโรตารี่มากยิ่งขึ้น ในการที่จะมีคนดีๆเพิ่มมากขึ้น ต้องขอบคุณนะครับคณะกรรมการที่ได้จัดงานนี้ได้เป็นอย่างดีนี่แค่วันเริ่มต้น อากาศก็ดีด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้งานวันครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดีครับ
ยินดีครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีมากเลยนะคะที่สโมสรโรตารี่พระปฐมเจดีย์ได้จัดอบรมผู้นำ เยาวชนนะคะไลล่าซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราจะเตรียมงานนะคะที่เด็กๆจากหลายๆสโมสรนะคะจากภาคใต้แล้วก็หลายๆที่ของของ ตอนบนนะคะได้มาอบรมค่ะวันนี้เราก็จะมีขนมมีอาหารมีไข่แล้วก็มีข้าวเหนียว ปิ้งนะคะมีขนมปังค่ะ ก็ให้เด็กๆได้รับประทานกันทั่วหน้ากันเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมกันทำงานอย่างสามัคคีแล้วก็เต็มพลังเลยค่ะ อ่า ขอบคุณคณะกรรมการที่ร่วมแรงร่วมใจ กันในการต้อนรับท่านอดีตนายกต่างๆสโมสร แล้วก็เด็กที่มาร่วม อบรมไลด้าในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้อบรมวันนี้โชคดีนะคะ แล้วก็นำความรู้ ความสามารถประสบการณ์ที่ดีๆ ในวันนี้นะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไข่ค่ะ เราจะมีขนมแล้วมีไข่นะคะ
อืม
ให้กับเด็กๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมไลล่านะคะ
ครับ
ของตอนแรกมีข้าวเหนียวแล้วก็มีหมูย่างด้วยค่ะ
นี่นะฮะยังเนี่ยใช่แต่หมูย่างหมดแล้วหมูย่างหมดแล้วนะฮะ
ข้าวเหนียว อ่าใช่ใช่ข้าวเหนียวหมูย่างนะคะเรามีให้เด็กๆทานตอนเช้า
ครับผมใช่ใช่
เตรียม
อืม
ค่ะ
งาน
เตรียมเตรียมการ
มาตัวแจมครับเรามาช่วยครับ
ทีมทีมทีมที่นี่พระปฐมเจดีย์น่ารักมากเลยค่ะ เตรียมงานได้ดีมาก แล้วก็ไอเดียดีมากด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ไข่นะคะค่ะไข่เป็นโปรตีนที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ครับ
อะไรไข่นะครับ สดอร่อยครับ หอม
จากจาก
โดยโดยเฉพาะนายกหัวหินเป็นคนปอกไข่ให้ทาน
สโมสรไหนครับ
สุดยอดเลย
อ๋อ
สุดยอดเลย
อืมไข่นี้เหรอฮะ
นะฮะ ครับ ไข่นี่ฮะไข่นี่ครับ
วันนี้อยากจะบอกอ่าถึงเยาวชนยังไงบ้างครับที่มาเข้าค่าย
เอ่อดีครับโครงการดีๆอย่างนี้ ผมส่งลูกผมมาปีนี้ปีเออเป็นครั้งที่สองรู้สึกว่าเด็กๆก็ประทับใจครับ
เยี่ยมมาก
ฮะขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่เราเปิดการอบรมเพื่อรับเด็กเป็นวันแรก โครงการโครงการอบรมนะคะไลล่าในปีนี้เราจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้ตั้งแต่เช้า พวกเราได้มาร่วมกันรับกันรับน้องๆ น้องๆจากทางใต้ขึ้นมายะลายะลานาราธิวาสตรังนี่ขึ้นมาโอ้มาแต่เช้าเลย ดีใจภูมิใจมากเลยที่ว่าได้
เตรียมงานมานานหรือยังครับเตรียมงาน
โอ้เราเตรียมกันสองสามเดือนนะบอกเลยเพราะว่าเราเข้าใจอ่ะเพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดด้วยนะ ตอนที่รับอ่ะมันเป็นช่วงโควิดด้วยก็เลยแน่ใจไม่แน่ใจยังไงว่าจะมีคนเข้าอบรมในครั้งนี้มากน้อยเพียงใด แต่เราก็โชคดีว่าเราตั้งเป้าไว้มันทะลุเป้า ตอนนี้เราได้เกือบสามร้อยคนแล้วนะคะสสถานที่ในการดูแลการจัดสรรแบ่งทีมงานเราเตรียมพร้อมมากเลย ไม่ว่าจะอาหารการกินที่พักดูแล้วดูอีกนะคะ เพราะว่า เด็กๆมาเราก็เข้าใจในหัวอกเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ว่าก็อยากให้ลูกๆมา ทั้งความปลอดภัย ทั้งอาหารการกินทางเราเตรียมพร้อมเลยจริงๆค่ะ และตั้งแต่เช้ามานี้การรับเด็กตอนนี้เกินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ บางจุดนี้จากใต้นี่โอ้โหดีใจมากเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเต็มแล้วนะคะ ที่ว่าลงทะเบียนมามาครบและก่อนครึ่งวันอีกค่ะ
ครับวันนี้ก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ ไว้ใจได้เลยค่ะ เราเต็มที่เรามีสตาฟนะคะ ทีมงานจากน้องๆราชภัฏที่น้องๆน่ะตั้งใจมาทำมาสมัครมันเราเราเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะรับครบขนาดนี้นะคะ น้องๆเขาอยากคือได้ยินโครงการแล้วคือมีความตื่นตัวมาขอกันว่าหนูอยากทำหนูอยากทำเราก็เลยรับมาทั้งหมด สามสิบหก ท่าน สามสิบหก ท่านนี้นะคะ ให้พ่อแม่พ่อแม่ผู้ปกครองวางใจเลยน้องๆ พวกนี้จะอยู่กับน้องๆตลอดทั้งเช้ากลางวันเย็นและกลางคืนเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
มันมีโอกาสไม่มากนะที่เราจะได้อวดนกเขากันนั่นเอง อันดับแรกที่ตีต้องทำความเข้าใจ การที่จะให้นกเขามันขันตีต้องรู้หลักอนาโตมีตีจะไปทั้งท่อนอย่างนี้ไม่ได้ แค่นี้พอตีแค่นี้แค่นี้พออย่าไปทั้งขาตีไม่ก็ลง นะตีต้องเข้าใจหลักอนาโตมีนะตีนะ ขอบคุณตีมากนะ